สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เวลาบ่ายบ่ายสองนะครับเนาะ เลาะหาเบิ่งเห็ดนะครับ เลาะเบิ่งซื่อๆดอกผมบ่เก็บดอกครับ เพราะว่า ถ้ามีก็ อยากถ่ายคลิปนะพี่น้อง เห็ดออกบัลลานะพี่น้องเห็ดเห็ดแดงนะครับเห็ดน้ำหมาก ปีที่แล้วนี่ผมเคยเลาะอยู่นะครับ เพราะว่าเห็นอยู่เนาะ ฝนก็ได้ตกลงมาเนาะพี่น้องเมื่อคืนเมื่อวานนี่นะครับหลายมื้อแล้วต่อกันนะครับเนาะสองมื้อนะ แต่ว่าก็ หมองแห้งหมองบ่แห้งนะพี่น้อง อ่ะ แถวบ้านผมนี่ก็พอดีดินชุ่มๆนะครับเนาะบ่ได้แห้ง พี่น้อง หาเลาะเบิ่งเห็ดนะครับเนาะ ปีหน้านี่คือสิได้เก็บเห็ดอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> สวนสวนสวนนี้นะครับเห็ดเพาะเห็ดเพาะนี่ออกแล้วนะครับเนาะเห็ดเพาะ เห็ดน้ำหมากนะครับออก เป็นเห็ด อ่าธรรมชาตินะครับเนาะเห็ด ที่เกิด ด้วยอ่า ธรรมชาตินะครับผมก็ว่าบ่เป็นเนาะ เห็นออกสองสามต้นอยู่ครับเห็ดเห็ดเพาะนะครับเนาะ แต่เห็ดแดงหรือว่าเห็ดน้ำหมากนี่เห็นออก เห็นได้ออกอยู่ตลอดนะครับ แต่คาดว่าปีหน้า คือสิออก อยู่ดอกครับเนาะ ปีหน้านี่ปีสิฮอดเดือนเมษานี่นะครับเนาะเมษา เมษาเนี่ยถ้าฝนตกแล้วอ่าเห็ดเพาะก็เริ่มออกแล้วเด้ครับพี่น้อง ว่าเห็ดเห็ดเพาะนี่ออกก่อนหมู่นะครับพี่น้อง อ่าบางต้นนะครับ ผมก็ได้หยอด หยอดเชื้อเห็ดแล้วนะครับเนาะ หยอดเชื้อเห็ดอยู่ประมาณ สิบกว่าต้นนะครับเนาะยี่สิบต้นนี่แหละนะครับเนาะยี่สิบต้นนะครับ เป็นเห็ดไข่เห็ดละโงกนะครับเนาะเห็ดร่วมนั่นแหละผมเอามาเห็ดเนาะ ต้นกระบากนะครับ สวยงามนะครับต้นกระบาก งามเร็วครับต้นกระบากนี้เนาะ คิดว่า บรรดาหมาหมากไม่หมุนนะครับเนาะหมากหมุนนะครับเนาะ อ่า อ่าเป็น เกิดเชื้อเห็ดดีนะครับเนาะเกิดเห็ดดีนะครับเนาะหมากหมุน หมากใหม่หล่นไปไกลๆนะครับปลิวไปหมุนไปไกลๆต้นนี่นะครับเนาะ เพิ่นว่าตระกูลไม้หมุนหมากหมุนนี่ เห็ดจะเกิดได้ดีนะครับเนาะ เรามาปานนี้ก็บ่ทันพอเห็ดออกแค่ดอกอยู่พี่น้อง <laughs> นะครับแต่ว่าเป็นหยังนะครับเนาะถ้าเลาะชม อ่าสวนยางนานะครับเนาะ แต่อยู่บ้านผมเห็นอยู่เด้อยู่สวนอยู่บ้านนะครับเนี่ยที่ติดบ้านเห็นอยู่ นะครับ ต่อไปนี่ก็ย่างเข้านาแล้งเนาะพี่น้อง ย่างเข้านาแล้งนะครับ <laughs> เฮาปลูกต้นไม้มันก็เป็นตาอยู่เนาะพี่น้องบ่แม่นคุยเด้นะ อ่าน่าอยู่นะครับ อย่างน้อยๆก็คืนธรรมชาติให้แก่โลกนะครับเนาะช่วย ช่วยลดโลกร้อนนะครับพี่น้อง นี่ต้นนี้นะครับเห็ดเห็ดเพาะนี่ออกนะครับเนาะ แต่ ออกหลายนะครับ ผมบ่เก็บเนาะออกหลายครับต้นนี้ แต่ว่าเป็นเห็ดเพาะฝ้ายไงพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ยังยังเห็นอยู่เลยนี่ครับ อันนี้คือเห็ดเห็ดเพาะนะครับ นี่ นี่นะครับ ฟังไว้นะพี่น้อง ผู้เพิ่นผู้เพิ่นบ่มีกินนะบ่มีสวนเห็ดเพิ่นก็เพิ่นก็อยากเก็บนะครับพี่น้อง แต่ว่าเรา แต่ว่าเห็ดเพาะเห็ดเพาะฝ้ายมันบ่แซ่บข้อยว่าเนาะ <laughs> จักสิว่าจั่งใดนะครับ แต่ว่าผมผมว่าเห็ดเพาะฝ้ายนี่ล้างยากนะล้างบ่อยากร้อนเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศรอบๆนะครับ สำหรับ อี พี นี้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ